คิดว่าที่นี่เป็นสนามกีฬาสถานที่ออกกำลังกายที่ วิววิวหลักล้านเลยเหรอผมว่านะ นี่ดูลู่วิ่งที่ครับเป็นลู่วิ่งสนาม ลู่วิ่งยางอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ดู วิวภายนอกนะครับภูเขา ภูเขาที่แบบ กว้างพาโนรามาเลยอ่ะแล้วก็มีโดมมีโดมสำหรับเป็น แข่งขันกีฬาในร่มได้ด้วยนะครับเล่นฟุตซอลเล่นอะไรนี่พื้น พื้นปูนเนี่ยขัดมันเรียบเลยนะครับแบบ ล้มนี่ก็ไม่มีแตกครับแต่มีถลอก แต่หมายถึงว่าพื้นนี่ลื่นนะครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะดีสำหรับเล่นฟุตซอลวอลเลย์ บาสตะกร้ออะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็ ลมลมดีมากเลย มีลู่วิ่งลู่วิ่งเป็นรอบๆเลยรอบนี้ผมก็คิดเป็นสนามฟุตบอล ย่อยๆได้เลยนะครับเนี่ย แล้วเป็นลานแล้วทางโน้นก็มีห้องน้ำ มีห้องน้ำมี ที่จอดรถมี ไฟมีโซลาร์เซลล์อะไรต่างๆคือที่นี่เนี่ย เขามาสร้างที่นี่เพราะว่า สร้างอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำที่อยู่ทางโน้นนะครับสร้างเสร็จ นะแต่ยังไม่เสร็จอีกพอดียังเหลือการเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆอยู่ตรงสวนนี้เองก็กำลังเก็บรายละเอียดหลายอย่างครับเช่นทาง ทางเดิน ทางเดินกำลังทำอยู่นะครับก็ ผมคิดว่าที่นี่ เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก ถ้ามีโอกาสมาออกกำลังกายที่นี่ได้เลยนะครับ ลมเป็นช่องลมอ่ะลมดีมากเลยอ่ะ ดูดูมันเป็นแบบหน้าเขื่อนอ่ะมีมีริมน้ำมี มีภูเขาเป็น background นะแล้ว ตอนเย็นๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นอ่ะพระอาทิตย์ตกลงมานี่จะสวยมากเลยผมว่า ฮ่าลมเย็นอากาศดี สุดยอดเลยครับ เป็นสนามกีฬาที่สวยมาก ที่ออกกำลังกายที่พักผ่อนกางเต็นท์พักแรมได้หมดเลยครับมาท่องเที่ยวนะครับ เส้นทางนี้เหรอครับมาทางอำเภอหนองปลือนะครับก่อนมาอำเภอหนองปลือมาแวะกินข้าวขาหมูเสร็จแล้วก็ ไปแวะเขื่อนกระพ้อยนะครับเขื่อนห้วยกระพ้อยคล้ายๆกันนี่ครับสวยเหมือนกันแล้วก็ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงแต่ว่าที่นั่นไม่ยังไม่มีสวนสาธารณะนะครับแล้วก็ขับรถเลยมาที่ด้านเขาหินตั้ง มาออกมาทางอำเภอสมเด็จเจริญนะครับ ก็จะผ่าน ผ่านเขื่อนผ่านผ่านอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ นั่นแหละครับ ชมอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เสร็จไปอีก